อ่าภาพมาแล้วสวัสดีทุกคนนะฮะสวัสดีทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ บี เจ Basgamer ในเกม <laughs> โอ้โห มีความยากสี่ระดับเลยน้าก็ไม่อยากจะพูดนะว่าน้าได้เกมนี้เนี่ยโอ้น้าภูมิใจมากเลยเวลาน้าเล่นนะกด normal ก่อน September วันที่สิบเจ็ดครับ <laughs> อุ้ยดูอ่านดิดูบรรทัดนี้ได้อ่านเดี๋ยวรู้สึกขำมากเลย <laughs> อ่านไม่ออกเลย ฮัลโหลมีใครอยู่ไหม บ้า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 โอเคโอเคอย่านะอย่านะอย่านะ สวัสดีครับพอดีผมมาทำคลิปนะครับผมไม่อยาก เออไม่ทำอะไรกูเว้ยอ๋อขอบคุณครับอย่ากระตุกขอบคุณครับที่ไปทำอะไรผมฮะดูแลสุขภาพด้วยนะครับ โอ้โห มาเป็นฝูงเลยขอโทษนะครับผมจะไม่ผมไม่อยากยืนนะเดี๋ยวจะบังบังทีวีของคุณโอ้โหดูหน้านี่เป็นไรวะเนี่ย สิวระยะสุดท้ายเหรอ ฟังเสียงครับทุกคนฟังเสียง โอ้ยมาเว้ยมาเว้ย จะผายอย่างกันแล้วเดือดซ่อนแอบตอนเด็กๆอ่ะคือเพื่อนถือไม้อยู่อะไล่อัดตูดเราเราก็กลัวอุ้ยไม่เอาอ่ะเอาตูดไปขี้ดีกว่าไม่อยากเอารถไฟมาวน ให้ใครกดวะ เมื่อกี้ก็เข้ามาก็ไม่มีใครนี่หว่า ชิบหายละ อย่าอย่าอย่ากบอย่าอย่าอย่าโอ้ ชิบหายใช่แหมกัดเล็บขบแม่งเลย อุ้ย เอ้ยอะไรอะโอ้ยเชี่ยตกอุ้ยนั่นไงโอ้ยฟิน finale อ้าวอยู่นี่ก็อยู่ในห้องขังเว้ย เฮ้ยจับทองนี่อะไรวะเนี่ยหมายถึงอะไรกูโดนแล้วเหรอเออจับคอด้วยนี่กูโดนดูดคอด้วยเหรอเนี่ย อ้าวอุ้ยเฮีย ไอ้สัสโอ้ยชิบหาย โอ้ยเฮียโอ้โหลวกเลยไอ้แม่งกูลวกไอ้แม่งเอ้ยตอนนี้ เฮ้ย เฮ้ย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 เดี๋ยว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 อะไรของมึงเนี่ยอะไรของมึงเนี่ยอะไรของมึงเนี่ยกูบอกแล้วว่ามันต้องมา อย่าบอกนะไว้เพื่อนอย่าบอกว่ากูอยู่ตรงนี้เพื่อนยังอยู่อีกขอโทษครับพี่เมื่อกี้เขาวิ่งเล่นกับเพื่อนเฉยๆอ่ะผมไม่ได้ตั้งใจจะเสียงดัง <laughs> โอ้ โถ่ไอ้สองอันเองอะยังรวมไม่ถึงค่าหนึ่งอันเลยต๊ดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ไอ้ต๊ดไอ้ต๊ด โอ้ยกูจะไปด่ามันไอ้ต๊ดไอ้ไอ้อ้วน <laughs> ชิบหาย ชิบหาย โอ้ยโดนตบโดนตบโดนตบตบกูปีนเฮ้ยเฮ้ยกระโดดกระโดดกูกระโดด อย่า อย่ามองอย่าเห็นแกโง่ดี เด็กดี ไปแล้วกูตอนนี้แหละไปแล้วกูไม่อยู่แล้วจ้าไม่อยู่แล้วจ้าซ้ายขวาซ้ายขวาทางนี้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 นี่ซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาไม่รู้ซ้ายขวาไม่รู้ไม่ได้ไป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 ทางนี้นี่นี่นี่ทางนี้นี่นี่นี่ทางนี้นี่นี่โอ้วิ่ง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 อย่ามองหลังอย่ามองหลัง วิ่งไปวิ่งไปเลยต้นพิษ ไอ้ต้นไอ้ เฮ้ยมันมาด้วยไม่กูกูไม่ได้เลยขอโทษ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  อย่าเข้ามาอย่าเข้ามาอย่าเข้า เฮ้ยโอ้โห ไอ้ มึงมึงมึงทำอะไรกัน ไอ้บ้ามันต้องเข้ามามันต้องเปิดประตูอะฟังเสียงก่อน ให้มากูเปิดนะ กูไม่อยากเปิดอะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยกูไม่เปิดประตูให้มันทำไมเนี่ยโอ้ยเฮ้ยกูไม่เปิดประตูให้มันนะขอโทษขอโทษกูขอโทษกูขอโทษกูไม่เปิดประตูให้มันทำไมเนี่ยไอ้บ้า โอ้โห ระยะเผาขน เฮ้ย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 มันเห็นแล้วมันเห็นแล้ว กูต้องไกลกูต้องไกลมุดเลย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 แล้วแล้วแล้วมุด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 โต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 